มาจ้าทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีนะ และสถานที่แห่งนี้ก็คืออาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนนะ อยู่จังหวัดจันทบุรี ริมแม่น้ำจันทบุรี ที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าเราข้ามสะพานที่อยู่ตรงหน้าของโบสถ์คริสต์แห่งนี้ ก็จะเป็นชุมชนริมน้ำที่เราเรียกกันว่าชุมชนจันทบูรณ์นะ ที่นี่ก็จะมีของกิน แล้วก็สินค้าของจังหวัดจันทบุรีขาย เดินข้ามสะพานนี้ไปเลย สะพานนิรมนนี่ วันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะแดดแรง ชุมชนริมน้ำก็มีประวัติอันยาวนาน เป็นชุมชนเก่าแก่ ใครที่ไปเที่ยวจันทบุรีที่อำเภอเมืองก็แวะไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้ได้นะ มีทั้งจุดถ่ายรูป จุดเช็คอิน ร้านของกิน ร้านของฝากต่างๆ แวะไปเดินชิลๆที่ชุมชนเก่าแห่งนี้กันได้